นี่ครับรถไถนา นี่เป็นรถไถแบบไม่ละครับเป็นรถ คูโบต้า L3608 นะนี่ครับ L3608 นี่เพิ่นก็กำลังสิมาใส่อุปกรณ์ต่อส่วนพ่วง นี่เอา อันนี้ชุดข้างหน้าคือเพิ่นสิใส่ ชุดใบดันดินไว้ก่อนเพื่อให้เป็นถ่วงน้ำหนักนำนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่อุปกรณ์ พ่วงเพิ่น นี่มันอาจสิหนักแหน่จักหน่อย อันนี้ใบนี่ใบไถ อันนี้เพิ่นเอิ้นใบหยังก่อครับพ่อดำเนี่ย
ฮะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นใบหยังก่อ
ตัวนี้เป็นอัน ผานจ้อย
ฮะ
ผานจ้อยผานธรรมดา
ผานย่อย
ผานจ้อยผานจ้อย
โอ้ผานจ้อย
ผานจ้อยผาน
อ๋อผานจ้อยผานธรรมดานี่นะครับ
ผานธรรมดา
นี่ครับเพราะมันก็สิเป็นแบบผานธรรมดาล่ะตัวนี้มันก็สิ
จะเป็นตัวบนจะเป็นหัวหมู
อ๋อตัวหัวหมูเนี่ยเอาไว้สำหรับไถไอ้กบเนาะ
ผมฟังอย่างเดียว
ใบอยู่พูนครับอีกใบหนึ่งจะเป็นใบสำหรับ
นี่เขาเอาลงจ้อยมันหมุน
ไถกบฟางใบอันนี้คือไถทั่วไปเนาะ ไถทั่วไป แล้วก็สิมีนี่นำนี่ครับ มีขาดเนาะมีขาดเนาะความ อ๋อ
บนจะเป็นหัวหมู
ผานจ้อยติ
ผานจ้อยจ้อย
ฮะ
จ้อย
ซอยอ๋อ
จ้อยผานจ้อย
ผานซอยผานซอยซอยเนี่ยนี่ครับอ๋อเพิ่นก็กำลังสิมาเปลี่ยน อันนี้จะเป็น อุปกรณ์นี่เพิ่นก็เตรียมมาเปลี่ยนแล้วผาน ซอย <laughs> เอาแบบซอยๆให้มันย่อยๆลงนะว่า อ๋อ นี่เอารถเกรดรถไถ คูโบต้านี่ 3 L3608 เนาะอันนี้ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลายแนวตัวเนี่ย นี่ครับ นี่ชุดต่อพ่วงครับ
รถน้อยรถน้อย รถใหญ่รถใหญ่
<laughs> เอาอันนี้ก็ถือว่ารถขนาดกลางอยู่นี่ครับสามารถต่อได้หลายอยู่เนี่ย รถอเนกประสงค์ เดี๋ยว เอาเข้าให้มึงนำเนี่ย อันนี้คือปรับข้างหลังบ่
อันนี้ยกขาหลังยกไอ้
นี่เนาะอยู่ข้างๆข้างฝั่งขวา อันนี้ไปสำหรับยกขาหลังนี่บ่ครับ
แมน
ยกขึ้นยังไงอ๋อยกนี่
ยกไปนี่ทั้งหน้า
อ๋ออันนี้คือยกเวลายังบ่ไถยังกันบ่เวลาปรับ
แมนเอาตื้นเขาเลิกเขากับปรับตัวนี้เอา
ครับวันนี้เวลาข้างหลังเนาะเวลาปรับเขาตื้นเขาลึกวันนี้มีตัวปรับอยู่นี่ นี่ครับอยู่ทางหน้าเลย อันนี้เป็นอ๋อสิเป็นเบอร์บอกอยู่ตัวเนี่ย นี่เห็นบ่ครับเขาตื้นเขาลึกนี่เป็นเบอร์เห็นบ่
แมน นี่ล็อกนี่ยังไงเขาก็ใส่คอนโทรลใส่มือดึงเอา
อ๋ออันนี้คือถ้าหากเบอร์หนึ่งนี่มันนี่เข้าหน่อยบ่
เอาหลาย
เข้าหลาย
แมน ตามน้อยคุณก็หลายคือหลาย
เอา อันนี้ปรับลง
แล้วแต่
เบอร์หนึ่ง อ๋อนี่กันถ้าปรับลงเบอร์หนึ่งหม้องนี้ลงหลาย
เออ เวลายกขึ้น
เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์3ค่อยๆยับขึ้น
เวลายกถอย การ
นี่ครับเดี๋ยวเบิ่ง อันนี้คือตัวยกข้างหน้าติน่ะ
นี่ ไม่มีทั้งหนา
อ๋อใบนี้ใบกดข้างหน้า นี่ครับใบนี้ใบกดข้างหน้าโอ้เพราะว่าหม้องเหยียบก็จักเป็นหยังแหน่เนาะหลาย <laughs> อันหมู่นี้เด้นี่หยังเนี่ยว่า อ๋ออันนี้เป็นคันเร่งอันนี้เด้เบรก
คันเร่ง เบรก คาดอยู่ตรงนี้
อันนี้นี่หยังคั่นน่ะ
อันนี้ตัวปั้น เข้าหลัง
อ๋อตัวนี้เป็นตัวปั่นเพลาหลัง
ปั้น
เดี๋ยวอ๋อตัวนี้ตัวปั่นตัวนี้
การ
นี่ครับเอาเบิ่งอีกหม้องใดเนี่ยให้ผมขออนุญาตเบิ่งนำเนี่ย
หน้าเขา
อันนี้ก็เป็นเกียร์ซ้ายเกียร์เร็วปกตินี่เนาะ
เป็นสายเกียร์เร็วปกติ
นี่ครับก็เป็นเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายเกียร์ซ้ายเกียร์เร็วปกติ
เกียร์ทั่วไป
อันนี้เด้อคั่น
อันนี้คันเร่งมือ
ฮะ อ๋ออันนี้เป็นคันเร่งมือนี่ มีหม้องทางใดได้อีกอันนี้
อันนี้
เดี๋ยว
กรณีในเครื่องยนต์เดียวก็ต้องรอเขาเล่นไป
อ๋ออันนี้เป็นคันเร่งมือ
เขาออกไม่ได้
คันเร่งมือเนาะ อันนี้ฝั่งนี้เด้มีหยังแหน่บัดนี้
นี่ก็มีไฟ
ฝั่งนี้ไฟ
เลี้ยวไฟ
อ๋อพวกไฟเลี้ยวไฟหยังอยู่นี่ อันนี้ครับเบรกอันนี้คลัตช์เนาะ
ครับ
คลัตช์ปกติ อันฝั่งนี้เด้อครับ
อันนี้เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อเอ้าบ่ได้อันนี้บ่
คันนี้คันเขาเกียร์แล้วอยู่ในเกียร์4เกียร์3เกียร์หยังก็ช่างเขาเดินหน้าถอยหลังมันสิแล่นอยู่ในเกียร์นั่นเลย ถอยก็ถอยหลังเกียร์4
อ๋อ เนี่ย
เดินหน้าก็เดินหน้าเกียร์4นี่นะ
อ๋อครับอันนี้คือเป็น
คือกันเขาเกียร์หลังนี่ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มีแต่โยกไปก็มา กันโยกไปทางนี้ก็ถอยหลังอย่างเดียว
อ๋อ
โยกไปนั่นก็เดินหน้า
อันนี้ไว้สำหรับถอยหลังเดินหน้าคันถ้าอยากเดินหน้าเร็วก็เดินตัวนี้
ตอนนี้
เออ
ก็จะเป็น
เกียร์1เกียร์2เกียร์ 3 คันถ้าอยากถอยหลังก็ถอยมานี่ปุ๊บอยากถอยเร็วก็มานี่
เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์ 4 บ่ต้องเขาหยังมันอยู่ในนี่เลย
อ๋อ ครับอันนี้เรียกว่าเนี่ย
อันนี้ไปเกียร์4เขาก็สิถอยกับเกียร์อันนี้คือ กระจายกับเตา
กระต่ายกับเต่าก็แล่นเกียร์ธรรมดา
คือความจ้าความไว
อ๋อความช้าความไวนี่ครับเอ้า
ไปกับเตาความจ้าความไว อันนี้ตัวนี้คือเขา
ฮะ
หนา
เข้าน่ะ
เวลาใส่หน้าต้องใส่สี่ล้อแลน
อ๋อเป็นขับ2ขับ4
ขับสี่อันคือในตอนนี้คือขับสอง
อ อันนี้คันเละ
คือแลนถนนเกียร์ธรรมดา
คันแล่นถนนเกียร์ธรรมดาสิใช้ขับ2เนาะคันเวลาไถสิใช้ขับ4
ขับสอง ว่าขับลงไหนหน้าเขากับขับสี่ลงทางลงยางกับขับสี่
อ๋อ อ่า
ก็ได้เข้าไป
นี่ครับนี่ก็เป็นการรีวิวรีวิวรถไถนะ
ไปกัน
รถไถคูโบต้าน้อยๆL3608 เพิ่นก็กำลังสิมาใส่อุปกรณ์ส่วนพ่วงเพิ่นสิไป ต่อ นี่ต่อผานนี่นะครับเนาะเพิ่นสิไปผานเอาไปย่อยดิน นี่เดี๋ยวให้มาหามึงนะเพิ่นนะเพิ่นก็กำลังสิมาถอยใส่ 2 4 6 6กับอันค้ำนี่1ได้6เนี่ยเอาเดี๋ยวเพิ่นก็กำลังถอยเข้ามาใส่แล้ว นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็กำลังถอยเข้ามาอยู่ แม่ เพิ่นน่ะมันต้องมีการยกปรับระดับพร้อม <laughs> เพื่อให้มันเข้า นี่บ่ ใส่ล็อกฝั่งใดเนี่ยบัดนี้ เข้าบ่ได้แล้วเนี่ย เขา นี่ครับก็สิมีเป็นข้อต่อเนาะนี่ สำหรับต่อฝั่งทางนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็กำลังสิเอาเข้ามาใส่อยู่ อ๋อ นี่ฝั่งทางนี้ว่าสิได้เลี้ยวใหม่บ่
เปลี่ยนไหม
ฮะ
เอาตัวนี้เสียบให้พ่อดำนะ
เอา
เดี๋ยวไปเดินหน้าไปนะ
มันต้องเดินหน้าใหม่แล้วมุมมันบ่ได้กันน่ะ เดี๋ยวอย่าไปตั้งลำใหม่ นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อ้าว มันก็บ่เข้าตัวเนี่ย โอ้ยหนักเลย เดี๋ยวเพิ่นตั้งลำใหม่ดีๆกันครับ มันก็ยับเข้ามาเสียบใส่ไว้ อ้อ
จับเลย
เอาอีก ฝั่งนี้เขาบ่ได้เลย
ใส่ตัวน้อยเสียบก่อน
อ๋อว่าตัวน้อยมันค่อยโยกได้หลายบ่
ไปอยู่ไปไหน
อ๋อ
ได้
ฮะ
ที่แล้วเขาต้องเอาตัวนี้เสียบ
อยากให้ค่อยเอาตัวใหญ่ตัวอีหลีมันมาใส่เนาะครับ
แม่น เดี๋ยว ประหยัดตัวนี้ก่อน
อันนี้เพิ่นเอาตัวน้อยมาใส่ก่อน
เจอตัวใหญ่นี่มันใช้ยากนะ
อันนี้เพิ่นเอาตัวน้อยมาใส่ก่อนใส่แบบชั่วคราวซื่อบัดนี้เพิ่นก็สิเอาตัวอันนี้นี่คือสลักมันอีหลีเนาะ อันนี้คือสลักมันอีหลีเพิ่นก็สิมาใส่อีกทีหนึ่ง เพิ่นก็กำลังปรับอยู่ครับ เดี๋ยวครับว่ามือ โอ้ เป็นเครื่องจักร ทุ่นแรงนั่นน่ะ <laughs> เครื่องจักรทุ่นแรงสำหรับนี่ครับสำหรับพี่น้องที่มีงัวมีควายก็สามารถเอาไปไถนา <laughs> นี่เอาไปไถนาไว้ครับไป ไถปลูกหญ้าไว้ก็ได้ครับปลูกหญ้าไว้เตรียมไว้สำหรับช่วงหน้าแล้งเนาะ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็บ่ธรรมดาเดะมันต้อง สำรองหญ้าไว้สำรองหญ้าสำรองเฟียงไว้นะครับเนาะแล้วก็การระบบการจัดการอิหยังก็ต้องเตรียมให้พร้อมเพราะว่า แล้งมันก็บ่แม่นว่าคราวเดียวมันก็ใช้ระยะเวลาอยู่ก็ค่อนข้างจะหลายเดือนอยู่ครับค่อนข้างจะหลายเดือนเนาะเราก็ต้องเตรียมไว้อันนี้ก็เป็นรถไถเอาไว้เนาะสำหรับที่ เอาไปแปลงหญ้าเอาไปปรับดินเกรดดินแล้วก็อันนี้สำหรับไถกลบอิหยังต่างๆนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น เครื่องทุ่นแรงที่ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยแหละ พี่น้องผู้ใดมีงบก็เอามาซื้อมาไว้ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับโอ้ นี่แจ่มๆงามๆครับ เอามารีวิวให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับ เอามารีวิวให้ชมก่อน เดี๋ยวรอให้เพิ่นใส่แล้วกันเนาะถ้าเบิ่งยามเพิ่นยับขึ้นยับลง <laughs> นี่ครับสำหรับพี่น้องที่มีรถไถอยู่เนาะก็ลองเอาไปใช้เบิ่ง ใช้ง่ายขับง่ายอยู่นี่แต่ว่าคันผู้ใดขับบ่เป็นก็ต้องมาศึกษาแหน่จักหน่อยเพราะว่ามัน คันโยกนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างจะหลายอยู่ <laughs> ค่อนข้างจะหลายโตนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นก็กำลังปรับกำลังใส่อยู่สักพักหนึ่งเพิ่นก็สิไปไถแล้ว เราก็เลยมาถ่ายวิดีโอมาเบิ่งสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ได้เห็นเนาะก็เลยถ่ายไว้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำ นี่ครับ มีเบรกมีคลัตช์ นี่ชุดขับโอ้อย่างเท่อย่างเท่ อ๋อปรับใหม่ติ อ้าวคันเราแล่นเข้าเลยบ่ได้บ่ครับแล่นให้มันส่ำๆกันเสียบเข้าโลดแล้ว หรือว่ามันเข้ายาก
ยาก
<laughs>
มันเขาเห็นว่าปีนี้มันคือแค่เลย
อ๋อ
เขาเห็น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  ลองเรื่องหมุนยาก
อืมครับ ที่ว่าได้เสียบเข้าปุ๊บปั๊บโลดแหล้วเนาะตั้งลำตรงๆมาแล้วเสียบเข้าโลด
แบบนี้เลยแต่ว่ามันต้องใช้ตัวนี้ออกไป
ว้านี่คือประสบการณ์การใช้งานมาก็ค่อนข้างจะหลายแล้วขี้ดินขี้หญ้าก็มาจับ <laughs> นี่ครับขี้ดินขี้หญ้าก็เลยมาจับแหน่จักหน่อย เพิ่นก็กำลังสิหมุนนะครับเนาะเพราะว่าต่อนี่เพิ่นสิต่อหม้องนี้หม้องหนึ่ง แล้วก็ต่อพู้นอีกหม้องหนึ่งครับเพิ่นก็กำลังมาปรับฝั่งทางนั้นอยู่ฝั่งทางนั้นมันยังบ่ได้ส่ำกันปานใด มันยังเข้าบ่ได้ดีปานใดนะครับกำลังจับขึ้นมา นี่เอา นี่การอุปกรณ์ safety ต้องมาก่อนครับ เนาะอุปกรณ์ safety อิหยังต่างๆก็ต้องมาก็คือนี่ การจับเนาะเพิ่นก็ต้องใส่ถุงมือไว้นำครับเพื่อป้องกัน มือป้องกัน ยามมันบาดมันอิหยังบ่ล่ะ นี่ครับอุปกรณ์ safety ก็สำคัญคือกันครับใส่ถุงมือไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ให้แล้วก่อนแล้วกันนะครับเนาะเอา อา